If I woke up without you, I don't know what I would do. Thought I could be single forever till I met you. Usually don't be falling, be falling, falling fast. You got a way of keeping me coming back to back. I just found out the only reason that you're loving me was to get back at your ex-lover. But before you leave, usually I would never, would never even care. Baby, I know she's creeping, I feel it in the air. Every night and every day, I try to make you stay, but you're savage love. Did somebody, did somebody break your heart? Looking like an angel, but you're savage love. But when you kiss me, I know you don't share my love, but I still want that. Your savage love. Your savage love, love, love. Your savage love, love, love. You can use me, 'cause I still want that. Baby, I hope that this ain't karma, 'cause I get around. You wanna run it up, I wanna lock it down. Usually don't be falling, be falling, falling fast. You got a way of making me spend up all my cash. Every night and every day.
สวัสดีนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สองทุกๆคนเลยนะครับมาพบกันแล้วนะครับ กับวิชาดนตรีสากลนะครับกับคุณครู วรวุฒินะครับ อ่า ส่วนสัปดาห์นี้นะครับ จะเป็นบทเพลง อะไรเอ่ยนะครับเดี๋ยวให้นักเรียนมาทายกันนะครับ ส่วนสัปดาห์ที่แล้วนะครับเราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเป่าเพลง Happy Birthday กันไปแล้วนะครับหวังว่าทุกคน คงจะได้ไปฝึกนะครับ ฝึกฝนในการท่องโน้ตหรือแม้กระทั่งไปเป่าเมโลเดียนสำหรับคนที่มีเมโลเดียนนะครับ อ่าโอเค ก่อนที่จะเข้าเนื้อหานะครับ ครูขอถามนักเรียนว่า มีสัตว์ชนิดหนึ่งนักเรียนรู้จักไหมเอ่ยที่ มันมีขาเยอะๆหน่อยแต่ก็ไม่เยอะมากอ่ะอ่าตัวเล็กตัวใหญ่แล้วแต่สายพันธุ์ นะครับ หรือสีก็แล้วแต่สายพันธุ์ จะ ชอบอาศัยอยู่ตามหลังคาบ้าน หรือตาม มุมของต้นไม้แล้วมีเส้นอะไรขาวๆถักเป็น วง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 อยู่ตามมุม ซึ่งถ้าเราไปโดนเนี่ยมันจะเหนียวติดหน้าติดตาติดมือเราเลย แล้วมันจะคอยใช้ไอ้เส้นวงเนี่ยดักจับแมลงเวลาแมลงมันมาติดไว้เป็นอาหาร อ่านักเรียนบางคนนึกออกแล้ว ว่ามันคือสัตว์อะไรครับ ตอบว่าไง ตอบว่าตอบว่า ตอบว่า เออ แมงมุมนะครับ มันจะชักใย นะครับ ใยออกมาจากตัวมันเนี่ยนะครับ ตามมุมบ้าน ตามหลังคาบ้านหรือตามในป่า เพื่อที่ดักจับสัตว์อาหารหรือเป็นที่อยู่อาศัยของมันนะครับ บางตัวก็มีพิษร้ายแรง บางตัวก็ไม่มีพิษนะครับ อันเป็นว่าเราอย่าไปใกล้มันเป็นดีที่สุดนะครับ เพราะเราไม่รู้นะครับว่า ตัวไหนมีพิษหรือไม่มีพิษ อ่ะโอเค วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับบทเพลงแมงมุมลายนะครับ อ่ะก่อนอื่นเลย เรามาดูเนื้อร้องของเพลงแมงมุมลายกัน บางคนเนี่ย ร้องอ๋อในใจแหละ เพราะว่าบางคนเนี่ยเคยเป็นไง เคยท่องนะครับ ไม่ใช่เคยท่อง เคยร้องกันอยู่แล้วนะครับ ตั้งแต่สมัยอนุบาล หรือแม้กระทั่งตอนป หนึ่งนะครับ เคยร้องกันอยู่แล้ว แต่ก็จะไม่รู้หรอกครับว่าโน้ตมันมีอะไรบ้าง แต่ก่อนอื่นเราก็มาทวนเนื้อร้องกันก่อน เป็นการดี เป็นการย้ำว่า เป็นการฟื้นฟูความจำของนักเรียนนะครับ ให้เข้าใจในทำนองหรือเมโลดี้หรือจังหวะให้แม่นนะครับ บางคนอาจจะร้องไม่เป็นก็อาจจะมีนะครับนักเรียน อ่ะโอเค เรามาดูเนื้อเพลงกันนะครับ เนื้อเพลงมีไม่มากนะครับ มีอยู่สี่บรรทัดนะครับ อ่า มันบอกว่าในเนื้อเพลงนะครับ บอกว่า แมงมุมลายตัวนั้น ฉันเห็นมันสมสารเหลือทน สมสารเหลือทนก็คือแบบทุลักทุเล ทรมานนะครับ เดิน โยกไปโยกมาเนื้อตัวมอมแมมนะครับ นะครับ วันหนึ่งเนี่ยมันถูกฝน คำว่ามันเนี่ย ก็คือเป็นแทนตัวของแมงมุมนะครับ แทนว่ามัน ถูกฝนนะครับ ถูกน้ำฝนเนี่ยครับ ร่วงหล่นจากบนหลังคานะครับ ร่วงหล่นลงมาปุ๊บ พระอาทิตย์ส่องแสง น้ำแห้ง เหือดไปลับตา น้ำแห้งเหือดนะครับ แห้งเหือดไปลับตาก็หมายความว่า แห้งหายพลับไปลับตา เพราะโดนแสงของพระอาทิตย์ส่องนะครับ มันรีบไต่ขึ้นฟ้า ก็คือเจ้าแมงมุมเนี่ย รีบไต่ขึ้นฟ้า ก็คือในเพลงเนี่ย รีบไต่ขึ้น หลังคานะครับ หันหลังมาทำตาลุกวาว ก็คือหันหลังมาแล้วก็ทำตาลุกวาวใส่คนที่มองนะครับ อันนี้ก็เป็นจินตนาการ จินตนาการของคนแต่ง คนแต่งเพลงนี้ขึ้นมานะครับ แต่งเพื่อให้เด็กได้จินตนาการนะครับ หรือเพื่อเป็นล้อเพื่อเป็นเพลงในการขับร้องกล่อมเด็กนอน หรือให้เด็กได้ฟัง เพื่อเสริมพัฒนาการทางด้าน สมองนะครับ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวคุณครูจะให้ไปฟังเพลงจริงๆเลยดีกว่านะครับว่าทำนองเป็นอย่างไรจังหวะเป็นอย่างไรนักเรียนตั้งใจฟังนะอ่ะถ้าพร้อมแล้วนักเรียนไปดูได้เลยครับ
แมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันสมสารเหลือทน วันหนึ่งมันถูกฝนร่วงหล่นจากบนหลังคา พระอาทิตย์ส่องแสงฝนแห้งเหือดไปลับตา มันรีบไต่ขึ้นฟ้าหันหลังมาทำตาลุกวาว แมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันสมสารเหลือทน วันหนึ่งมันถูกฝนร่วงหล่นจากบนหลังคา พระอาทิตย์ส่องแสงฝนแห้งเหือดไปลับตา มันรีบไต่ขึ้นฟ้าหันหลังมาทำตาลุกวาว แมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันสมสารเหลือทน วันหนึ่งมันถูกฝนร่วงหล่นจากบนหลังคา พระอาทิตย์ส่องแสงฝนแห้งเหือดไปลับตา มันรีบไต่ขึ้นฟ้าหันหลังมาทำตาลุกวาว
อ่ะนักเรียนก็จบไปนะครับกับบทเพลงแมงมุมลายนะครับอ่าหวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจทำนองและจังหวะเป็นอย่างดีนะครับเพราะว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่คุ้นหูนักเรียนอยู่แล้วนะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยว เรามาฝึกร้องกันนะครับสักสองรอบนะครับอ่าวันนี้ครูมีเครื่องดนตรีอีกหนึ่งชิ้นก็คืออูคูเลเล่มาช่วยประกอบด้วยนะครับ อ่าโอเค เดี๋ยวให้นักเรียนร้องพร้อมครูเลยแล้วกันเพลงนี้ไม่ยากนะครับนักเรียน อ่าดูเนื้อจากในคลิปของคุณครูแล้วก็ร้องตามคุณครูเลยนะครับ one two three ไปแมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันสมสารเหลือทน วันหนึ่งมันถูกฝนร่วงร่นจากบนหลังคา พระอาทิตย์ส่องแสงฝนแห้งเหือดไปลับตา มันรีบไต่ขึ้นฟ้าหันหลังมาทำตาลุกวาว อ่ะอีกหนึ่งรอบนะครับนักเรียน one two three ไปแมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันสมสารเหลือทน วันหนึ่งมันถูกฝนร่วงหล่นจากบนหลังคา พระอาทิตย์ส่องแสงฝนแห้งเหือดไปรับตา มันรีบไต่ขึ้นฟ้าหันหลังมาทำตาลุกวาว อ่าไม่ยากนะครับนักเรียนเพลงนี้ โอเคครับ เมื่อนักเรียนเนี่ย ร้องเพลงจนคล่องแล้วนะครับจำทำนองจังหวะได้แล้วจนคล่องแล้ว เราก็ไปดูเรื่องโน้ตเพลงกันเลยไป อ่ะก่อนจะไปดูเรื่องโน้ตเพลง ครูมี สาระมาบอก เขาบอกว่าเพลงแมงมุมลายนี้นะครับนักเรียน เราจะใช้โน้ตในการบรรเลงเพียงแค่ห้าตัวโน้ตเท่านั้น ได้แก่อะไรก็คือโน้ตโดเรมีฟาซอนหรือโซนะครับแค่ห้าตัวแค่นี้นะครับนักเรียน อ่าเพลงแมงมุมลายมีใช้โน้ตแค่ห้าตัวนะโดเรมีโดเรมีฟาซอนหรือโดเรมีฟาโซเหมือนกัน ซึ่งจะอยู่ในคีย์ C major อ่าโอเค มาดูโน้ตกันเลย อ่าโน้ตเพลงมีแค่สองบรรทัดเท่านั้นเองนะครับนักเรียนไม่ยากเลยนะครับนักเรียนเห็นตัวสีแดงที่ครูทำไว้ไหมนั่นแหละครับ คือห้าตัวที่ครูได้บอกไปเมื่อกี้ก็คือโดเรมีฟาซอนหรือโซ แค่นี้ที่เหลือมันก็คือซ้ำๆกันอ่าครับเอามาต่อกันจนเป็นเพลงได้นะครับโอเค โน้ตท่อนแรกนะครับ โดโดโดเรมี ตามทันไหมนักเรียน โดโดโดเรมีต่อไป มีมีเร โดเรมีโด มีมีเรโดเรมีโดจะติดกันนะครับค่อนข้างจะติดกันนะครับนักเรียนต้องฝึกเยอะๆนะครับ เพราะว่าโน้ตค่อนข้างจะติดกันไม่ได้ห่างๆกันนะครับเอาใหม่นะครับ โดโดโดเรมีมีมีเรโดเรมีโด อ่า ท่อนที่สอง มีมีมีฟาโซ เอาใหม่นะครับนักเรียน ในเนื้อหาเขียนว่าซอนนะแต่จริงๆแล้วครูอยากให้นักเรียนพูดโซมากกว่ามันจะเข้ากับโน้ตอื่นๆได้ดีกว่านะครับไม่เอาใหม่นะครับ มีมีมีฟาโซ โซโซฟามีฟาโซมี นะครับ พอจะจำได้ไหมครับนักเรียนอ้าวใหม่ย้อนใหม่ตั้งแต่ทีแรกนะครับสามสี่ โดโดโดเรมีมีมีเรโดเรมีโด มีมีมีฟาโซ โซโซฟามีฟาโซมี อ่ะ โอเคเพราะฉะนั้น รอบต่อไป เรามาท่องกับคุณครูพร้อมกันเลยนะจังหวะแบบปกติเลยนะครับคุณครูจะเล่นอูคูเลเล่ไปด้วยอ่ะรวบรวมสติ สายตาดูโน้ตที่หน้าจอพร้อมแล้ว one two three ไปโดโดโดเรมีมีมีเรโดเรมีโด มีมีมีฟาโซโซโซฟามีฟาโซมี เอาใหม่นะครับนักเรียน one two three ไปโดโดโดเรมีมีมีเรโดเรมีโด มีมีมีฟาโซโซโซฟามีฟาโซมี หวังว่านักเรียนจะท่องโน้ตได้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนักเรียนต้องไปฝึกอย่างสม่ำเสมอนะครับนักเรียน ไม่มีทางที่จะเรียน กับคุณครูภายในชั่วโมงนี้ปุ๊บแล้วท่องโน้ตได้เลยเป่าเมโลดี้ได้เลยไม่ได้นะครับนักเรียนกลับไปฝึกนอกรอบนะครับหาเวลาว่าง อ่ะโอเค เพราะฉะนั้นเมื่อนักเรียนได้โน้ตแล้ว เราเอาโน้ตตรงนี้ที่นักเรียนจำได้นะครับ ไปเล่นกับเครื่องดนตรี ที่เราถนัดนะครับ หรือในวิชานี้ก็คือเอาไปเป่ากับเมโลเดียน สำหรับคนที่มีเมโลเดียนก็ฝึกเมโลเดียนให้คล่องนะครับส่วนคนที่ไม่มีอ่าวันนี้ครูมีข่าวดีครับนักเรียน เราใช้โทรศัพท์ไปเป็นประโยชน์ คนที่ใช้ระบบ Android หรือพวก iPhone ให้เข้าไปที่ App Store คนที่ใช้ พวกโทรศัพท์ของ Android นะครับ Android นะครับให้เข้าไปที่ Play Store เมื่อเข้าไปแล้วให้นักเรียนพิมพ์ตัวเป็นตัวภาษาไทยเลยนะครับพิมพ์ว่า แอป แอปเปียโนหรือให้ผู้ปกครองพิมพ์ให้ก็ได้แอปเปียโน พอเข้าไปแล้วปุ๊บมันจะขึ้นแอปเปียโนเนี่ยโห หลายสิบแอปเลย ให้นักเรียนเลือกเอานะครับแอปที่เหมาะสำหรับกับนักเรียน เล่นแล้วไม่ดึงไม่ช้านะครับ นักเรียนสามารถเล่นได้เพราะว่าครูไม่อยากจะบอกแอปแอปใดแอปหนึ่งให้นักเรียนไปค้นหาเพื่อ บางคนใช้ไม่ได้ล่ะนะครับขึ้นอยู่กับโทรศัพท์สเปคของใครนะครับสเปคนั้นนะครับลองโหลดดู เรียนก่อนนะอย่าค่อยโหลดนะอ่าเรียนให้เสร็จค่อยกลับไปโหลดนะเมื่อโหลดได้แล้วปุ๊บก็ลองเอาเพลงเนี่ยแมงมุมลายเนี่ยที่ครูสอนเนี่ยลองไปกดดูไม่ต้องเป่านะนักเรียนไม่มีสายเป่ากดเอาแล้วมันจะมีเสียงนะครับส่วนนักเรียนจะกังวลว่า กลัวเริ่มต้นโน้ตตัวโดไม่ถูกเมื่อโหลดแอปมาแล้ว อ่าอย่างบางทีที่ครูเข้าไปดูในแอปหลายๆแอปเนี่ย จะมีโน้ตมาให้อยู่แล้วนะ ตามที่นิ้วก็คือ ให้นักเรียนลองดูเอาแต่ถ้าบางคนไม่มีจริงๆแล้วชอบแอปเนี้ยมันเล่นดีมากเลย เดี๋ยวครูจะบอก ให้ว่าเริ่มตรงไหนนะครับอ่ะเดี๋ยวคุณครูขออนุญาตกลับตัวกล้องเพื่อที่จะสาธิตการเป่าเมโลเดียนเพลงแมงมุมลายให้นักเรียนได้ดูเนาะ โอเคพร้อมแล้วไปดูได้เลยครับ อ่ะนักเรียนครูคุณครูก็กลับกล้องมาที่เมโลเดียนของคุณครูแล้วนะครับอ่ะก่อนจะสาธิตเป่าให้นักเรียนได้รับชมเมื่อกี้ครูบอกแล้วว่าจะ บอกเทคนิคนะครับ บนแอปเปียโนของเราว่า โน้ตตัวโดเริ่มตรงไหนนะครับ อ่ะคนที่โหลด กำลังจะไปโหลดหรือรอโหลดเมื่อเรียนเสร็จนะครับดูไว้ก่อนเลยก็ได้นะครับเมื่อนักเรียนโหลดมาแล้วนะครับ โหลดมาแล้วปุ๊บมันจะไม่ขึ้นเหมือนกับเมโลเดียนที่ครูฉายดูนะครับ อ่า มันจะขึ้นแค่ตรงนี้ ก็คือโน้ตโดเลยนะครับ ทีนี้ข้อสังเกตข้อเปรียบเทียบในการหาโน้ตโด มันอยู่ที่พวกตัวสีดำเนี่ยครับนักเรียน อ่าตัวสีดำๆเนี่ยครับ นักเรียนสังเกตนะครับ ถ้ามีไอตัวสีดำ เรียงติดกันสามตัวอย่างเงี้ยนะครับ ภายในนี้ไม่มีโน้ตตัวโดเลยนะครับไม่มีนะครับมันไม่ใช่นะ แต่ให้นักเรียนมาดูตัวสีดำติดกันสองตัว นะครับ ตรงนี้ไม่ได้ติดกันนะเนี่ย ไม่มีห่างเป็นช่องๆเนี่ยไม่ใช่ต้องติดกันอย่างนี้ นะครับหรือตรงนี้ก็ได้ นักเรียนก็ดูที่แอปเปียโนของเราถ้าเจอตัวสีดำสองตัวนี้อยู่ติดกัน ให้นักเรียนจำไว้เลยว่าตัวหน้าตัวสีดำของตัวนี้ จะต้องเป็นโน้ตโดถูกต้องไหมครับเนี่ยกลายเป็นโน้ตโดแล้วนะครับ เพื่อให้นักเรียนได้ตั้งต้นเป่าและถูกเนาะ แล้วก็จดจำเอาไว้เพราะว่า เดี๋ยวเราต้องใช้งานแอปนี้อีกเยอะนะครับสำหรับคนที่จะต้องการโหลดส่วนคนที่มีเมโลเดียนอยู่แล้วไม่ต้องซีเรียสนะครับอยากโหลดก็โหลดไม่อยากโหลดก็ไม่ต้องโหลดเพราะเรามีของจริงอยู่แล้ว ขอแค่ให้ฝึกตามที่ครูบอกนะครับเริ่มต้นจากตรงไหนครูเคยพูดไปแล้ว นะครับโอเคเรามาเข้าเรื่องเนื้อเรื่องกันเลย เดี๋ยวรอบแรก คุณครูจะเป่าแบบเร็วๆจังหวะปกติให้ฟังเนาะถ้าพร้อมแล้วไปฟังเลยครับสาม สี่ อ่าอันนี้คือจังหวะปกตินะครับ ก็จะเร็วไปนิดนึงสำหรับคนฝึกใหม่นะครับ อ่าไม่ต้องกลัวนะครับ เดี๋ยวคุณครูจะเป่าแบบช้าๆให้ฟังนะครับอ่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูเลยครับแบบช้าๆเนาะสาม สี่ อ่าเป็นไงครับนักเรียน กดตามไม่ทันเนาะอันนี้ครูก็ช้าแล้วนะครับช้าสุดกว่านี้ก็ ไม่ไหวนะครับมันฟังไม่เป็นเพลงนะครับเอาช้าไปนั้นพอนะครับให้เรียนไปฝึกตามที่ครูพูดนักเรียนจะทำได้อ่ะโอเค คนที่มีเมโลเดียนก็กดตามคนที่ไม่มีก็ท่องโน้ตตามเนาะพร้อมแล้วเอาแบบไม่ช้ามากไม่เร็วมากนะครับนักเรียนสามสี่ อ่านักเรียนเมื่อกี้สังเกตครูไหมกดผิดด้วยเห็นไหมอ่าหรือกดแล้วไม่มีเสียงเกิดจากอะไร เกิดจากความ ไม่ มันฝึกฝน ฝึกมากได้มากฝึกน้อยได้น้อยนะครับก็จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับ คนที่ฝึกฝนมากๆจะ นิ้วเขาเนี่ยจะคล่องแล้วก็กดถูกตัวแน่นอนนะครับโอเคเรามาดูกันต่อ เมื่อกี้ ลองจังหวะปกติไปแล้วช้าๆก็แล้วนักเรียนจะเข้าใจบ้างไหมครับ อ่า ถ้า ยังไม่เข้าใจเรามาเป่าพร้อมกันนะครับก็ไม่เร็วมากไม่ช้ามากเนาะ สามสี่ อ่านักเรียนพยายามใช้นิ้วให้ครบทั้งห้านิ้วเนาะครูยังไม่ฟิกแล้วนะครับว่านิ้วนี้ต้องเป็นโน้ตอะไรโน้ตอะไรนะครับให้นักเรียนได้ฝึกได้ จำกันก่อนนะครับส่วนใครจะอยากจะรู้ก็ไปเรียนต่อยอดเอาเองเนาะในอินเทอร์เน็ตก็มีบอกหรือบางคนเรียนเปียโนอยู่แล้วนะครับ ก็เป็นการดีเลยนะครับต่อยอดไปให้เป็นนักดนตรียิ่งใหญ่ได้นะครับ โอเค หวังว่าทุกคนคงจะเป่าตามคุณครูได้เนาะ เป่าแบบช้าๆไปก่อนไปฝึกแบบช้าๆอากาศร้อนๆ อ่าไปฝึกแบบช้าๆก่อนเนาะแล้วค่อยมาแบบเร็วเพราะอะไรการฝึกแบบช้าๆก่อนจะทำให้สมองเราได้จดจำไปทีละ step ทีละขั้นนะครับ ไม่ใช่ว่าไปถึงแล้วก็ ท่องโน้ตอย่างเร็วหรือเป่าอย่างเร็วเนี่ยมันไม่เกิดประโยชน์นะครับ มันผิดแน่นอนนะครับโอเค ครูจะเป่าแบบช้าๆให้ฟังอีกหนึ่งรอบเนาะ ช้าๆเลยนะนักเรียนตั้งใจดูนะครับ สาม สี่ อ่า เป็นไงบ้างครับให้นักเรียนไปฝึกเป่าตามเนาะใครไม่เป่าก็ไม่ได้ ใครฝึกตามก็ได้นะครับ ได้ผลลัพธ์ก็คือนักเรียนจะเป่าเมโลเดียนได้ อย่าง อย่างดีนะครับโอเค เดี๋ยวก่อนจะจากกัน นะครับก่อนที่จะกลับเข้าไปสู่ มุมกล้องเดิมเนาะยังไม่จบนะครับ เดี๋ยวครูจะเป่าแบบจังหวะปกติให้ฟังอีกหนึ่งรอบนะครับ พร้อมแล้วไปเลยสาม สี่ โอเคนะครับไปฝึกฝนเยอะๆนะครับอ่ะกลับเข้าไป อ่าอย่างกล้องหลักเดิมนะครับป้า อ่ะครับนักเรียนเป็นไงบ้างกับการสาธิตการเป่าเมโลเดียนกับเพลงแมงมุมลายของครูหวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจนะครับ แล้วก็ ครูก็แนะนำการ เล่นบนแอปให้นักเรียนได้ดูแล้วว่าเริ่มจากโน้ตตัวโดเริ่มตรงไหนนักเรียนไปก็ฝึกฝนนะไปโหลดกันซะคนที่ไม่มี อ่าเมโลเดียนนะครับจะได้ มีของไว้ฝึกทักษะไว้ฝึกกดนะครับ โอเคเพราะนั้น เรามาทบทวนบทเรียนกันนะครับนักเรียนดูที่หน้าจอครับ ข้อที่หนึ่งนะครับว่าชั่วโมงนี้ นักเรียนได้เรียนรู้การท่องโน้ต ในบทเพลงใด ติ๊กตอกติ๊กตอกบทเพลงอะไรครับแมงมุมลายอ่าถูกต้องบทเพลงแมงมุมลายข้อที่สอง แมงมุมร่วงหล่นจากหลังคาเพราะเหตุอะไร นักเรียนต้องย้อนกลับไปดูเนื้อเพลงนะ แต่ถ้านักเรียนร้องได้เนี่ยนักเรียนก็จะรู้ว่า แมงมุมเนี่ยร่วงหล่นจากหลังคาเพราะอะไร เพราะอะไรครับนักเรียน เพราะเพราะน้ำ ฝนอ่าเพราะน้ำฝนทำให้มันไหลหล่นลงมานะครับ ข้อสามสุดท้ายกับการทบทวน เพลงแมงมุมลายใช้โน้ตทั้งหมดกี่ตัว บอกไปแล้ว บอกไปแล้ว ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกใช้กี่ ตัวอ่า ห้าตัวนะครับ มีอะไรบ้าง โด เรมีฟาซอลหรือโดเรมีฟาโซนั่นเองนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นชั่วโมงนี้เราก็ได้บทเพลงแมงมุมลายกันไปฝึกเล่นและ ฝึกมากได้มาก ฝึกน้อยได้น้อยไม่ฝึกเลยไม่ได้เลยนะ แล้วก็จะอ่าเดี๋ยวเราจะทำข้อสอบไม่ได้เนาะไปฝึกฝนซะนะครับ ไปร้องเพลงให้คล่องนะครับ ก่อนที่นักเรียนจะกดปิดนะครับ อย่าลืมเข้าไปทำ Google Meet ในกลุ่มของ ต่างๆของ ห้องของเรานะครับ ครูจะส่งลิงก์ไปให้พร้อมกับวิดีโอนี้ครับ นักเรียนก็เข้าไปทำเหมือนเดิม ตรวจทานให้เรียบร้อยก่อนนะครับนักเรียนก่อนที่จะกดส่งเนาะเพราะอยากให้ส่งแค่ครั้งเดียวนะครับ โอเค พอนักเรียนรู้แล้วก็คุณครูก็ลาเป็นเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านู้นนะครับ สวัสดีครับ